โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการอ่ายกเลิกข้อความจากไลน์ง่ายๆนะครับผมอ่าก่อนอื่นก็เปิดไลน์ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยเคยส่งข้อความนะปรากฏว่า เราต้องการที่จะลบหรือยกเลิกนะครับ มีสองกรณีนะครับถ้ากดลบเนี่ย ก็คือเครื่องเรานี่ จะลบ นะครับ แต่คนอื่นที่เราส่งไปให้เนี่ยจะไม่หายนะครับจะยังอยู่ นะครับแต่ถ้าเราเลือกคำว่ายกเลิกข้อความเนี่ย นะครับมันจะหายทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาด้วย นะครับมาดูวิธีการนะครับก่อนอื่น เราก็ เข้าไปที่ ไลน์กลุ่ม หรือไลน์ส่วนตัวไลน์อะไรก็ได้นะครับที่เรา เคยพูดคุยเคยส่งไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเวลาเราจะลบเนี่ยให้เราคลิก ที่ข้อความหรือที่รูปภาพหรือที่ไอคอนอะไรต่างๆที่เราเคยส่งไปเนี่ย คลิกค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับมันจะมีคำว่าลบยกเลิกข้อความตอบกลับ นะครับร้านแล้วก็เปิดนะครับแต่ถ้าเรากดคำว่าลบเนี่ย นะครับคือในไลน์เราเนี่ย ที่เราคุยไปเนี่ยมันจะลบ นะครับเราจะไม่เห็นแต่ คนอ่าเขาเรียกว่าอะไร คนตรงข้ามเราเนี่ยเขาจะเห็นอยู่นะครับมันยังอยู่นะ นะ เนี่ยคืออย่างนี้อ่าสมมติว่าผมลบนะ ปึ๊บข้อความที่เลือกจะถูกลบจากอุปกรณ์ของคุณเท่านั้นเห็นไหมครับ โดยไม่มีผลต่อข้อความที่แสดงบนอุปกรณ์ของเพื่อน นะต้องการดำเนินการหรือไม่ นะเช่น ผมลบปั๊บ อย่างนี้เห็นไหมครับ คือหายนะคือผมหายนะ แต่ถ้าลองไปเปิด อ่าไลน์แชท นะของ ของคนคนคนที่ผมคุยด้วยเนี่ยเนี่ยของของของตัวอย่างนี้นะครับ ดูเนี่ย มันจะยังอยู่ นะครับข้อความรูปไอรูปไอคอนเมื่อกี้หรือรูปอีโมจิเมื่อกี้มันก็ยังอยู่นะครับแต่ถ้า เรา นะครับ คลิกแล้วกดคำว่ายกเลิกข้อความเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับอาจไม่สามารถยกเลิกข้อความเนื่องจากผู้รับบางคน โดยจะขึ้นกับเวอร์ชั่นของ ไลน์ ผู้รับข้อความ ใช้นะต้องดำเนินการ ต่อหรือไม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันนะครับเราต้องไปอัปเดตด้วยนะ อ่าอัปเดตเรื่อยๆนะครับอัปเดต ไลน์ เรื่อยๆ ถ้าเป็นกรณีแบบยกเลิกข้อความเนี้ย นะครับ มันจะหายทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาด้วย นะครับแบบนี้คือปลอดภัยที่สุดเวลาเรา ส่งข้อความอะไรไปแล้วนี่มัน ผิดผิดผิดพลาดนะครับกระทันหันเกิน นะครับ เราก็ต้องทำการยกเลิกข้อความให้ทัน นะครับอย่าไปกดลบนะครับถ้าลบเนี่ยก็คือลบ เฉพาะ เรา เราจะไม่เห็นของเราเท่านั้นแต่คนอื่นยังเห็นของเราอยู่ นะครับอันนี้คือเข้าใจนะครับอ่าก็ ลองดูครับลองดูครับอ่า อ่าโอเคครับ คลิปนี้อาจจะ ได้ความรู้ไม่มากไม่น้อยก็ลองไปศึกษาลองไปทำดูนะครับเผื่อบางคนนี่ นะครับ คุยอ่าคุยแชทใน ในไลน์ใช่ไหมครับปรากฏว่าส่งรูปภาพส่งข้อความอะไรไปผิดเนี่ย เผลอไปกดลบ กดคำว่าลบ นะครับ เราหายแต่เขายังอยู่ ยังเห็นเราอยู่ นะครับอ่า ดังนั้นต้องทำการกดยกเลิกข้อความนะครับ ถึงจะหายทั้งเราด้วยทั้งเขาด้วย นะครับอ่ะนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ